สวัสดีครับเพื่อนๆสายเปตองครับ ทักทายกันลูกแรกก็ตีกันแล้วครับ มาชมเปตองที่สนามนครรังสิตทั่วไปไม่จำกัดทีมชาติ จับมีแต่ตัวกันเจอกันครับ ทีมเมญ่า3ครับตีเชกหัว เจอกับทีมรักกตัญญูปั้งจอดเลยครับลูกนี้ปั่น ดูนะครับ ดูเหมือนลูก ทีมรักกตัญญูได้เปรียบ ลูกในมือครับป้องออนตีไม่ตายแต่ขยายโซนครับลูกเสมอกันแล้วครับ เดี๋ยว3-3ชุบ ดูน้องเขาจะตีเมื่อสักครู่ตีจอดได้เปรียบลูกหนึ่งละ ไม่ตายครับลูกนี้ <laughs> ชึบ
ผมรู้ว่ากลัวมือหลังได้ตีอ่ะ
เปลี่ยนครับ <laughs> ครับ เมื่อกี้ทำท่าจะได้เปรียบเสียเปรียบอีกแล้วครับ ทีมรักกตัญญูได้เปรียบโลกครับ โอ้โหตอนนี้ผัดกันแล้วครับ
เสียบเลยอ่ะ
เสียเปรียบแล้วครับ กดตึบต้องเบียด ต้องซบให้ได้ครับปั๊บโอ้ย เปตอง เหมือนน้องเขาบอกสั่งยิงคือตีครับดูครับตบออกเหลือได้จริงๆด้วยอะ โอ้โหเปตอง จากเสียเปรียบได้3เฉยเลยครับเมื่อสักครู่ออกมากลางเกม ดูครับน้องพลจะตีครับลุง จบจอดจอดลูกนี้จอดครับ มาลูกนี้ตีสวนเลยครับ ตีสวนครับ ตีแม่นๆมันเลย ดูน้องปอนตีครับ ไปมาปั้งออกข้างครับ สั่งตีอีกลูกนึงครับ โดนจอดไม่ตายครับ
ก็เราออกมาก่อนครึ่งวันแล้วให้มันตาม ใช่เราสัญญาณไฟฟ้า
พอตึกต้องคุมครับลูกนี้
ไปแค่ออกสระบุรีก็โดนรถแดกแล้ว
จุ๊บ ไม่เปลี่ยนแต่ก็คมดี ตึบเข้ามาอีกลูกโอ้อยู่ด้วยกันเลย เข้ามาอีกลูกครับ ลบ เปลี่ยนครับลูกนี้ ไม่ตี มเมย่าตีดีด้วยครับมันจะดู ดูลูกตีครับ ลูกในมือได้เปรียบเยอะเลยอุ้ย2 แต้ม ดูนะครับ ลูกเข้าแป๊บ โอ้ดึงลูกสวยมาก นี่หลุดเหมือนกัน <laughs> เพื่อนเรียก <laughs> อันนี้ได้3แล้วใช่ไหมครับ3 แต้มจะเข้าแต้ม4มือตีโอ้ยปั่นลูกอยู่ดีจังเลย มาดูครับ ครับ เปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย เหมือนน้ำแหวกออกมา ตึบเข้ามาอีกลูกโอ้โดนหินครับลูกนี้แป้น
นะครับ B2 คู่ผสมนะครับจับฉลากเรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs> ตึบเข้ามาเปลี่ยนครับ ได้ดูมือตีนะครับ จอดไม่จอดปักไม่จอดครับแต่โดน <laughs> น้องปอนต้องมาเข้าแล้วครับรอบนี้
จับเลยครับ เปลี่ยนไม่ทันแล้วครับ
ชุบ เปลี่ยนนะครับ ดูลูกตีลูกนี้ใกล้ๆครับ คอย ปั้ง อุ้ยตีสวยจังเลย2 แต้มครับ โอ้ยน้องปอนหลุดเองครับเหมือน2อยู่ ชุบ ลูกนี้สวยครับ ดูลูกตีลูกนี้ จบโอ้ยตีผิดนิดเดียว
นะครับ B2 นะครับคู่ผสมนะครับจับฉลากเรียบร้อยแล้วนะครับ สายที่ 1สนามที่12 นะครับอัศชัน2 พบรักกตัญญู
ดูนะครับ ลอยมาปั้ง โอ้โหมือลองตีผิด
2 สนามที่13ชูบางใหญ่พบกู้วินเนอร์ 2
ตีรับ2 ครับ โอ้
สายที่2สนามที่14กู้วินเนอร์1พบอัสสัมชัญทีมที่ 1
ได้2 แต้ม ต่อครับ กดตึบเข้ามาปลอบเปลี่ยน ดูลูกตีครับ จบ สวยมาก ครับ ปั๊บ ดูลูกตีน้องปอนครับ โอ้ลูกนี้ผิด ปอนเริ่มผิดนะ ไม่ตายครับลุง ชึบ โอ้ เข้าไปตองแสบมากเลย โอ้ยหลุดครับ ดูเข้าครับ หลุดเหมือนกันครับ จึ๊บ โอ้ลากจัดได้หนึ่งอยู่ ดูก็ตึบจะ เข้า โอ้ไม่ได้ จับโอ้ยเบี้ยวออกซ้าย
พี่เจ๋ง
นะครับต่อน้องเขาตีจอดได้เปรียบลูกตีอีกแล้วครับ
มายืนยันตรงนี้หน่อยครับ เจ๋งใหญ่ๆครับ
น้องปอนตีสวนครับโอ้ยจอดคืนเหมือนกันครับ ดูลูกนี้จะตีสวนครับจอดคืนได้ไหมจอดเหมือนกันครับ เอาแล้วครับ ดูน้องปอนจะสวนครับ ตีลูกนี้ไม่ตายครับชาสกิดเสียเปรียบแล้วครับ ดูก็เติบเข้าก่อน ชึบ ดูลูกตีลูกนี้ครับเมื่อสักครู่น้องเขาตีจอดไว้ได้เปรียบเยอะ ยังรัศมียังไงครับขยายโซนครับ เหลือ2ลูกกับ3ลูกเหลือ2-2ครับ โอ้เหลือลูก3ลูกด้วย มีอะไรมีอะไร ดูเฟิร์สตึบเข้ามา ครับ มีอะไร3ลูกครับ อ้าว มือเกาะทีมเมญ่า3ตีครับปั้งอุ้ยจอดเหมือนกันครับ แบบนี้ตีไล่เกมอย่างเดียวแล้วครับ น้องปอนจะซุกได้หรือไม่ ถ้าซุกได้ จับโอ้กะซุกด้วยครับตีรับ2เลย ถ้าจอดได้3เข้าเป็น4นะครับ อ้าวดูนะครับ จับโดน เรียบ
ไปนะครับ D2 นะครับ
เป็นนั้นว่าทีมเมญ่า 3
สนาม 14เอ้ย13
ชนะไปครับ
นะครับสนาม 16 นะครับอัสสัมชัญ3
รอตัดบนนะ
รักกตัญญู1นะครับใต้พระนครได้เอ็กนะครับ สนามที่ 17 99 สระบุรีพบรักกตัญญูทีมที่ 3 นะครับ สนามที่ 18 ไก่เมืองแมนพบ